ครับผม
ท่านหนึ่งเดี๋ยวแนะนำ
เชิญครับ
ครับผมก็จริงๆผมทำงานในวงการไม่ใช่วงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นคนที่ชอบฟังเพลงชอบดูหนัง
อืม
แล้วก็เคยทำเว็บชื่อ cityboo.net เมื่อสมัยประมาณ 6-7 ปีมาก่อน
โอ้โห
ค่ะ
นะครับทำเองคนเดียวครับ บ้าทำทั้งคืนเลย <laughs> แล้วก็ เหมือนกับว่าพอเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นค่ายเพลงต่างก็จะส่งข่าวมา
อ๋อ
ผมก็เป็นคนลงให้จนผมรู้สึกว่าเหมือนผมนั่งทำงานให้คนอื่น
เออ
แต่ว่าตัวตนความรู้สึกที่ผมอยากบอกเนี่ยมันไม่ได้ออกไปเท่าไหร่เลยออกไปน้อยมากก็เลยคิดว่า
ค่ะ
อยากจะมีอีกสักเว็บหนึ่งหรือมีเป็นเหมือนกับเป็น sub folder อะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่นำเสนอความคิดเห็นตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้คือทำ patsonic.com
ให้ลอง patsonic.com
ใช่ตอนที่จริงก่อนที่เป็น patsonic มันมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น cityboo.net นะครับ /blog อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อะไร .net นะคะฟัง
cityboo.net
cityblue.
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าพอเขียนไปก็รู้สึกว่า มันน่าจะมี เป็นโดเมนของตัวเองเป็นชื่อของตัวเองนิดนึงก็เลยไปจดมาเป็น
ค่ะ
อื
patsonic.com
มวงการผมเขาเรียกดังเราแยกวงครับ
อ่ะ <laughs> ไม่แบบทำให้มันดูชัดเจนขึ้น
แต่จริงๆมันคือคนเดียวกันเพียงว่าแยกเป็นสองข้าง
ครับผม อ่า
อืมก็ของซีด้วยเดี๋ยวลืม
เออเนอะเออใช่ งั้นเดี๋ยวซีสัมภาษณ์ตัวเองได้เลยนะครับเชิญ ยังอยู่ เห็นไหมถ้างอนเวลาไม้หายยังน่ารักเลย
ยิ้มก่อนนะ ทำไมโดนสกัดดาวรุ่งซะอย่างนั้น ค่ะก็แนะนำมาในฐานะบล็อกเกอร์ด้วยวันนี้แต่ว่าอยากเป็นพิธีกรด้วยเพราะแบบรู้สึกว่าอยากพูดคุยเกี่ยวกับแต่ละมุมมองของคนที่ทำบล็อกเกอร์ด้วยนะคะก็ blog ของซีเป็น dailygizmo.tv จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์สมัยใหม่
อืม
ที่เรียกว่า gadget อะค่ะ
ครับผม
คืออย่างเช่น หุ่นยนต์อะไรเงี้ยหุ่นยนต์ก็คงจะพอกันรู้กันแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าครับ
อย่างเช่นว่าง่ายๆเอาตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์เป็นหุ่นเป็น gadget ที่ดูแล้วแบบเข้าใจง่ายสุดของคำว่า gadget คือ นาฬิกาคล็อกกี้มีใครเคยรู้จักนาฬิกาคล็อกกี้ไหมคะ
หืม
นาฬิกาคล็อกกี้เป็นนาฬิกาปลุกที่มันมีล้ออยู่สองข้างข้างๆแล้วเวลาปลุกปั๊บเนี่ยมันตอบโจทย์คนใช้ด้วยวิธีการที่ ปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเวลานาฬิกาปลุกดังมันจะเป็นติ๊ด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 เสร็จแล้วทำไงคะหันไปตบทีนึง
แล้วก็นอนต่อ
แล้วก็นอนต่อแล้วเราก็โทษผีสางเทวดานะคะว่าโอ้โหแบบอะไรเนี่ย ไม่ปลุกเลยไม่ปลุกเลยทำไมทีนี้คนต่างชาติคนอเมริกันนะคะเขาก็เลยมีท่านหนึ่งคิดขึ้นมาได้ว่าเราเอาล้อใส่นาฬิกาดีไหม
ทำไมไม่ปลุกเลยเนี่ย อ่า
ก็เลยไปติดล็อกสองอันพอถึงเวลาปลุกปั๊บติ๊ดติ๊ดติ๊ดปั๊บมันก็จะกระโดดลงมาจากเตียงตรงหัวเตียงเรานะคะแล้วก็จะวิ่งไปทั่วห้อง ทีนี้เขาก็เคยทำคือเขาทำวิจัยมาก่อนเขาคิดมาก่อนเนี่ยว่าถ้าเราคือคนเราปกติแล้วเนี่ยถ้าลุกจากเตียงมักจะไม่กลับไปนอนเพราะว่าระบบสูบฉีดของเลือดเราเนี่ยนะคะก็จะทำให้เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองต้องวิ่งไล่จับเพื่อที่จะไปปิดใช่ไหมคะเพราะเราทนไม่ไหวที่จะแบบว่าให้มันติดไปทั่วห้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะต้องลุกขึ้นมาแล้วเราก็จะไม่ตื่นเอ๊ะหรือว่าเราตื่น
เราต้องตื่นมาไล่จับมัน บิวมา ครับ
นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแกดเจิตคือเราใส่นวัตกรรมเข้าไป ใน สิ่งประดิษฐ์ต่างๆหลายๆอย่างเช่นนาฬิกาที่มันแสนจะธรรมดาแต่ว่ามีล้อขึ้นมาก็ทำให้คนที่คิดเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นเศรษฐีได้
โอ้โห วิธีแก้ไขง่ายมากครับจับนาฬิกาที่อยู่ในกล่องครับเวลาวิ่งหนีอยู่ในกล่องนั่นแหละ
ก็เป็นเรื่องของแกดเจิต อะไรอย่างนั้นแต่ว่าใน blog ของซีก็ยังจะมีเรื่องแบบพวกสิ่งประดิษฐ์แปลกๆที่หาดูได้ยากอีกนะคะก็ เรียกได้ว่า research ข้อมูลแล้วก็มีแปลมาจากเว็บต่างชาติเยอะจริงๆเพราะว่าเว็บต่างประเทศเนี่ยเขามันมีเรื่องของเทคโนโลยีกับสิ่งประดิษฐ์พวกนี้ออกมาเยอะอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าคือคนไทยเนี่ยยังกระจัดกระจายอยู่ยังมีตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยทีนี้ของ
ต่างประเทศ
blog ซีก็ชอบอะทำไมอะก็เสนอเลย
เสนอแต่เรื่องเดียวกันเลย
ฟังดูเอาแต่ใจนะชอบอะ
จริงๆ blog ก็มันก็เป็นเรื่องของการนำเสนอของตัวผู้จัดทำเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ผมเองก็ blog อยู่ผมก็ไม่เคยสนใจว่าผมจะต้องนำเสนอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
อืม
ผมก็เอาเรื่องราวของตัวเองแยกเข้าไปอย่างเดียวผมอยากจะพูดว่าผมไป meeting มาผมก็ไปผมอยากจะรีวิวสินค้าผมก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ผมจะเอาวิดีโอไปดูผมก็เอามาให้ดู
อืม
แต่ไม่มีคลิปเช้านะครับ
ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับการทำ blog ดีกว่าแต่ละ blog ต้องมีแรงบันดาลใจในการทำ
ครับผม
แล้วก็มุมมองในการเลือกนำเสนอนะคะ